สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จ วันนี้เราอยู่ที่บรมรานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนะครับ เราจะมา เรียกว่าสักการะแล้วก็ เยี่ยมชม ไปพร้อมๆกันนะครับ ที่จังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้ผมมาที่สุพรรณบุรีนะครับ เพื่อที่จะ นี่ครับ มาทำคลิปนี้พิเศษเลยนะครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทางช่องคุณลำใยพระสมเด็จได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ เรียกว่า ศรัทธาของ ผู้ที่ศรัทธาในพระองค์ท่านนะครับ ได้นำสกไก่แล้วก็มาสักการะแล้วก็ ถวายพระองค์ท่านนะครับนี่เป็นเรียกว่า มหาศาลนะครับจำนวนมากทีเดียวนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ทั้งได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ ท่านใดอยู่ใกล้เคียงจังหวัดสุพรรณบุรีก็ขอเชิญนะครับ ที่จะมาสักการะแล้วก็ขอพรเรียกว่า สำเร็จไปหลายท่านนะครับ นี่ก็นี่องค์นี้ก็มาใหม่เอี่ยมเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ เรียกว่าไก่ชนในตำนานนะครับ ให้กับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จ ถ้าท่านมาสุพรรณบุรีสิ่งที่ท่านจะ ผ่านไม่ได้ก็คือนี่ครับ
เกาหลีใต้จำนวนห้าแห่งได้แก่สถานทูตประจำกัมพูชา
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ นำไก่ มาถวายท่านได้นะครับ สำเร็จไปหลายท่านแล้วนะครับ เรียกว่า สมปรารถนา ก็ได้นำไก่มาถวายพระองค์ท่านนะครับนี่ครับเรียกว่า เยอะทีเดียวนะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ เป็นองค์ใหญ่องค์เรียกว่าตัวใหญ่ตัวเล็กได้หมดนะครับนี่ครับ ไก่ชนไก่ตีนะครับ
และพลเมืองของเกาหลีใต้โดยเกาหลีเหนือส่งเจ้าหน้าที่แต้จิ๋วไปยัง
ถือว่ามโหฬารเลยนะครับ เป็นหลาย
รัฐบาลเกาหลีเหนือวิพากษ์วิจารณ์
ไก่ให้โชคนะครับ ไก่มหาเศรษฐีนะครับ
ความพยายามของสหรัฐ
รวยเงินทองนะครับ
สำนักข่าวซินหัวรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุ
ให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับ ไก่มหาเศรษฐีไก่ให้โชค เปิดดวงร่ำรวยโชคลาภ เนี่ย
ต่างๆรวมกันกว่า ห้าร้อย คนไปยัง
สูงกว่าคนอีกนะครับขณะผมทำคลิปนี้ก็เรียกว่าไก่สูง สูงมากทีเดียวนะครับ ท่านใดอยู่ใกล้เคียงก็ขอเชิญนะครับนี่จังหวัดสุพรรณบุรี มาสักการะขอพรนะครับ
การยุบตัวของถนนดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สองนาฬิกาสิบนาทีของวันศุกร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น โดยคลื่นของถนนและผ่านความยาว เจ็ดสิบเก้า เมตร ซึ่งสร้างความเสียหายแก่
เรียกว่ามหากรรมไก่เลยนะครับนี่ครับ รวยเงินทองนะครับ
ระบุว่าอุณหภูมิเฉลี่ยในตอนใต้ของภาคแดนอีสานก็สูงขึ้น สองถึงสี่ องศาเซลเซียสในช่วงศตวรรษ
ผ่านมา ซึ่งก่อให้เกิดปัญหามากมายในเขตเมืองและชนบท ได้แก่การอพยพย้ายถิ่นฐาน ความแห้งแล้ง อุทกภัย การขาดแคลนอาหารความเสียหายทางสัตว์ปัญหาความยากจนรวม
มีคาถาบูชานะครับ จุดธูปจุดเทียนนะครับ
โรคชนิดใหม่ที่เกิดขึ้น ด้านรัฐบาลอัฟกานิสถานให้ความสำคัญกับการจัดการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นอันดับต้นๆ
คาถาบูชาสมเด็จพระนเรศวร
และเพิ่มความพยายามในการบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดขึ้น
มหาราช เนี่ยครับตั้งนะโมสามจบนะครับ
ด้วยทรัพยากรที่มี โดยอุณหภูมิที่สูงขึ้นทำให้ชาวอัฟกานิสถานประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนไม่สามารถเข้าถึงแหล่งน้ำดื่มได้ ต่อไปรับฟังข่าวกีฬา
ท่านใดอยู่ใกล้เคียงก็ขอเชิญนะครับ
ก่อนฟุตบอลสโมสรยุโรปยูฟ่ายูฟ่าลีก
เรียกว่า
นัดเปิดนัดแรกยูฟ่า โดยเป็นเช่นเจ้าชนะเตะจากฝรั่งเศสเสมออาตาลันตาจากเยอรมนีหนึ่งต่อหนึ่งนัดที่สองแข่งวันที่ เก้า พฤษภาคม ส่วนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเชลซีชนะประตูสองประตูศูนย์ คอนรายการใหญ่
มีมากทีเดียวนะครับไก่เต็มเรียกว่าเต็มร้านเลยนะครับนี่ครับมีทุกขนาดนะครับ ส่วนมากจะ เยอะทีเดียวนะครับเยอะมากนะครับ ท่านใดอยู่ใกล้เคียงก็ขอเชิญนะครับ ขอพรสักการะขอพรนะครับ วันนี้เรามาทำคลิปพิเศษให้กับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จ มีไก่นะครับเรียกว่าหลายขนาดทีเดียวนะครับ นี่ส่วนแล้วล้วนแล้วแต่เรียกว่าสำเร็จนะครับ สมปรารถนาแล้วก็ได้ดังใจหวังก็นี่ครับมาถวายพระองค์ท่านนะครับ มีช้างด้วยนะครับช้างก็มีนะครับมีทั้งช้างไก่นะครับ นี่ม้าก็มีนะครับ ช้างตัวจิ๋วก็มีม้าลายก็มีนะครับนี่ครับ ไม่ได้มีแต่ไก่นะครับมีช้างด้วยนะครับนี่ครับ ครับ ม้าศึกนะครับ มีด้านหลังด้วยนะครับ หลังพระองค์ท่านก็มีตามบันไดนะครับ เรียกว่าเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็มี ผู้ศรัทธาเข้ามาเยี่ยมเยียน ตลอดนะครับเนี่ยสักการะขอพร ท่านอยู่ใกล้เคียงก็ขอเชิญนะครับท่านใด นี่ครับก็มียังมีผู้มี ครับ ได้เรียกว่าสำเร็จใน ขอท่านได้ไว้ก็สำเร็จแล้วก็มาแก้บนนะครับเนี่ยด้วยไก่แล้วก็ ดอกไม้นะครับนะครับ เรียกว่า เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ที่สักการะขอพร เพื่อระลึกถึงนะครับพระองค์ท่านนะครับ ท่านใดอยู่ใกล้เคียงจังหวัดสุพรรณบุรีก็ขอเชิญนะครับ บรมราชานุสาวรีย์นะครับ ของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับวันนี้เรา
ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศ
ข้างหน้าก็จะมีนะครับ
ในช่วงวันที่ สามถึงห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระแสลมจากตะวันตกของประเทศเมียนมาจะเคลื่อนผ่านภาคเหนือทางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
ครับก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม โอกาสหน้าเราเดินทางไปไหน แล้วก็จะทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันต่อ แบบนี้ทุกแบบนี้ต่อไปนะครับ
ภาคตะวันออกภาคกลาง
สวัสดีครับ
ส่วนมาก ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด